สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ NamthipZ นะครับผมเซิร์ฟเนี่ยก็จะเป็นแนวลากหัวนะครับ ส่วน เราวันนี้จะมาโปรโมทกันเนาะส่วนโปรโมชั่นนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยครับ เริ่มต้นแต่เซต50นะครับไปยันเซต500เลยนะครับ ก็เป็นเซต 3S บวกนะครับผม แล้วก็ในการเติม VP เนี่ยก็150 บาทได้ถาวรเลยนะครับ ได้เป็น VP 5นะครับ ช่วยในการดูดไวนะครับผม แล้วก็ในส่วนRandom Box นะก็พวกกล่องสุ่มต่างๆเนี่ย อันนี้มันเป็น ticket นะไม่ใช่กล่องสุ่มทุกทิศ ก็ไปสุ่มในเว็บได้นะครับ ได้ตัวละครแล้วก็ได้พวก300 ไปถึง 3S เลยนะครับผม ส่วนสายฟรีนะไอเทมบอสเนี่ยก็จะมี กล่องสุ่มเป็นพวกตัวละครแล้วก็เป็นพวกเซตนะครับผมประมาณนี้สูงสุดจะเป็นตัว1,400เลยนะ ก็ถึกๆไปเลย กล่อง on เวลา ก็มีให้เหมือนกันนะครับผมก็ในการ on เวลาเนี่ยตั้งแต่1ชั่วโมงไปยัน10ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายสำหรับสายฟรีนะครับ ก็เป็นกิจกรรมแชร์กลุ่มนะ ก็แชร์กันให้ทั่วหน้าเลยผมเห็นเต็มกลุ่มเลย ก็จะได้เป็นของตามนี้เลยนะครับ ชื่อไทยด้วย โอเค ไปผมอาจจะไม่ได้สุ่มกล่องให้ดูนะครับ ก็ไปลองเข้ามา test ในการแชร์กลุ่มแล้วก็สุ่มกล่องดูนะครับ ประมาณนี้ไปเดี๋ยวรับชมคลิปกัน เมื่อกี้ผมก็ warm ไปคร่าวๆแล้วนะ แต่ 2S เพื่อนยิงแต่ ผมไม่แน่ใจว่า 2S เนี่ยมันราคาเท่าไหร่อะแต่ 3S ประมาณ 20 บาทนะครับ 30 บาท ประมาณนี้
โอ้ยน้องเอ้ย
กูได้ปืน
น่าจะอยู่ข้างบน
มึงเทรดกู
อุ้ยตาย
แรมใส่ตัว300ใช่ไหม
กูไม่ใส่ถ้ากูใส่มึงไม่ทิ้งเงินเดี๋ยวมึงลองฆ่าตัวตายเนี่ยมึงลอง
แล้วเพื่อนเราไปไหนหมดวะ ตอนแรกยังนัวอยู่เลยใส่พูดเรื่องของกันนะครับ
ฮะ ไอ้ยิงดิยิงดิยิงดิ ตีแล้วตีแล้ว
เนี่ยเพื่อนเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นนะ เด็กกำลังเลิกเรียนเลยนะ
ราคานี้ได้เปล่าฮัลโหลโดดลงมา
ถึงเม็ดเลยเพื่อนถึงเม็ดเลยเพื่อน
กูใส่มาถึงเม็ดเลยเพื่อนธนาคารแค่นี้เพื่อนหมดตัวละ
ไหนวะ
โดนชั้นไหนเพื่อน
เพื่อนอยู่ไหนวะ
โดนชั้นสี่ชั้นสี่หลัง
หลุดเลย
อุ้ย ยิงอ่ะ
สวัสดีเพื่อน
เกือบตายไปตอนเลือดเหลือศูนย์ไอ้เลือดเหลือห้า
อยู่ไหนวะ
ตายห้าข้อมาปาก
ตัวมาตัวมาตัวมา
แตก3 เม็ด ทุกเม็ดอะวัดอะวัดสุดอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่เป็นพวก
สวยที่กูคนได้ของกูมันสุดอะ
โอ๊ยกูละเบื่อจริงๆเลย
ฮึบฮึบ
เฮ้ยกระดูกหน้ากระดูกหน้ากระดูกหน้า
ฮึบ
กระดูกวนอยู่
มา
เอาของ
ใส่มาอีกแล้วแม่ง
ไม่ใช่ใส่
ส่วนไหมส่วนไหมไหนใส่วะ
ไม่ใส่เหี้ยแดงแก่เลย แม่
เมื่อกี้กูไม่เห็น
ไม่ใช่เหี้ยกูเห็นแดงแก่
ตากู
ไม่ใช่ไฟใช่ไหม
อุ้ยเจ็บอยู่นะเนี่ย
แดงแป๊ดเลยนะ
ใส่ปลอมเหรอเนี่ย
ไม่ใช่เจ๊หรอมั้ง
เอ้ยกระดูก
แต่กระดูกเกือบ แตก
เกับแตกงั้นผมขอไปเก็บ3เบก่อนแล้วกันมันก็ค่อนข้างขายออกนะครับมีราคาด้วย
เอ้ยเอาไฟก่อนเลยเอาไฟก่อน
เจอวัดสุดไปอ่ะ มันจะมีไซด้วยนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าไซนี่เซ็ตอะไรวะ
ถามไม่อยู่กับกูข้างใน
ดูก่อนนะ
มันออกแล้วมันออกแล้วกูโดนเลย
แต่เอา
โอ้น้องเอาไป
ขอเลยปืนอ่ะสวยรัดเพื่อนนะครับ
กูแตกกับพวกมึงไปกินแล้วละวะแต่สุดท้าย
ปิดห้อง
แล้วเหี้ยไปส้นตีน
อุ้ยชี้กับแตก
น้องใจเย็นน้อง
เจ๊พี่เจ๊เจ๊ไม่มีแต่คนเล่นเอสไอ้เหี้ยมีกูคนเดียวเล่น
ไม่ปิดห้องมันเพื่อน เอา
ไม่เล่นมั้งไอ้
เฮ้ย
หรอไอ้เหี้ยถามจริง
เฮ้ยอย่าด่ากันอย่าด่ากันแต่3ไอแตกแล้ว2เซต
ได้หัวได้นะเก็บปืนให้หน่อยดิ
มันอยู่นะเนี่ย NamthipZ อ่ะไม่ได้มาแบบนานมาก
เฮ้ย
เยอะกว่ามันจะเล่นไปไอ้สัตว์งง
ไม่เราปะวะเราหรือเขาว่าเล่นใจ
ไปดิปะ
ใครได้ของกูบ้างวะตอนกูตาย
ได้เพื่อนมาเอาเพื่อนมาเอาโดนมา
โตมาหนึ่งงาน
เพื่อนรัก
แต่ชอบเซตเนี้ยมันคนมันออกกัน เรื่อยๆอ่ะ
2S 2เซตหาแล้วหัวสามครับ
ห้องนี้ห้อง
2S ก็มีราคาหน่อยเห็นปะ
เมกาไอ้เหี้ย
กูได้
จอ
ไม่กูยิงตายไง
ขนาดมือผมไม่ค่อยนิ่งนะเนี่ย
กูดูดปืนแต่ไม่ได้
สวยเพื่อนรักของมากเพื่อน มึงมีเซต
2S 2เซตหาแล้วหัวแตกก็หมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้
10วอหาซื้อของครับ
มันก็ไม่ได้ถึกมากนะครับ
เอาไปตั้งตัว
หรือเปล่า
เอาไปตั้งหลักเหรอพี่
มีหัว 2S หาแลกตัว
เจ็บไหมนะ
มีหัว 2S
ห้องด่วน
ฮัลโหล
มาดิมา
ถูกเว้นเลยเพื่อนถูกเว้นเลย
โดดอยู่โดดอยู่
ได้
วัดเลย
โดดอยู่โดดอยู่
โอ้โห
ข้างในมีสาม
ซื้อของครับ10วอหาซื้อของครับ
คอมาแล้วเพื่อน ปิดไว้ อยู่ไหนแล้ววะ
เพื่อนฝากไปทุกเม็ดเลยเพื่อนรัก
ใช่เพื่อน
กูยังอยู่ในโซนอยู่เลย
แล้วมันอยู่ไหนอะ
กูยังหาของแรกอยู่เลยกู หมดตัวแล้ว
10วอหาซื้อของครับ
มันก็มืดอยู่เด้ แต่ของเอส มันเก็บหมด
อิ่มเลยเฮีย กูอะไรจะเก็บเลยสัตว์
แต่
เฮีย
อะ V5 ดูดไวเหรอ
เก็บเลยแม่งโดดมาบัง
แต่ทุกเมตร เพื่อนโดหมด
มิ้วใครวะมิ้วใครวะ
ใครยิงวะใครยิงวะ
ผมสวยนี่แหละกันที่ไม่โดกันนะครับ
1-3
ต้องอย่างนี้สิ
มาดิมาคนไหน
มาดิ
เก็บก่อนเลยเพื่อน
อ๋อพี่
เฮ้ย
ผมไม่ได้ยิงไงผมไม่ได้ยิง
ห้องแม่คลิปอะ
เก็บไปเลยเก็บไปเลยเก็บไปเลย สวย
เฮ้ยใครว่าเก็บวอหาซื้อของ
อุ้ยติดอะไรวะเนี่ย
10วอหารับของครับ
บอรับของแล้วมารับเรื่อยๆครับเซิร์ฟนี้รับของเรื่อยๆผมว่าต้องไป1-1บ้างแล้วแหละจะไหวแล้ววะ
ยืนอยู่
แป๊บเดี๋ยวขอดู
1-1ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าวะ
ตั้งตัว
เล่นโซนไปก่อนแล้วกันเนาะ ตอนแรกผมโดนลุมนะประมาณ 7-8 ตัว ไม่ถึงหรอกผมล้อเล่น
กูไม่ได้คุยกับมึง
แต่ตอนนี้ก็มีพวกเต็มไปหมด
โทษทีคิดเลยเป็นไปไหน
กูลืมไอ้เหี้ย
เติร์ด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 
1,200คืออะไรวะ
แล้วเมื่อกี้ยังนัวอยู่เลยหายไปไหนหมดละ
ไหน
ช่วงเด็กกำลังเลิกเรียนครับ
เนี่ย
อาจจะแบบไม่นัวเท่าไหร่นะ
เฮ้ยตามกูมาตามกูมา
แต่ว่าเซิร์ฟน้ำพริบเนี่ยยังไงก็50บวกนะครับตอนเสาร์อาทิตย์ ก็สามารถมาเล่นกันได้
มันไม่ได้สามครับ
ผมว่าต้องไป1-1แล้วแหละ
โอ้ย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  ตาย
10วอลแล้วของไปตั้งตัว 10วอลรับของไปตั้งตัว
<laughs> เราขอไปตั้งตัว โอเคเดี๋ยวผมลองไป1-1ดูแล้วกันเนาะค่อยกลับมานะครับไป มาเล่นต่อนะเพราะ1-1ไปไม่ไหววะ ยังไงก็ไม่ไหวอ่ะผมเล่นไม่เป็นเลยนะครับ1-1 1-1ลากหัวนะ ไม่รู้ว่า PVP คนหายหมดหรือยัง อ๋อเขาอยู่นู่นกัน PVP มันพอได้จุกอยู่นะ เราต้องไปเซฟไอ้ดาดฟ้าไม่งั้นโดนโดด อยู่ตึกไหนกันวะ อยู่ใต้ตีนเหรอเนี่ย
โดนยิงหรอ
อู้ ผมอยากได้ไซว่ะ
กูนอนแอร์
ต้องมีตี้นะครับโดดมา
คนตรงนี้ด้วยเหรอ
มา1-1
มึงอย่าวัดนะเว้ย
เข้าไปก็เจอ300
นั่นแหละ
ออกมาก็เจอเอส
ต้องโดดนะครับเพราะเพื่อนเขาเยอะนะ วัดไปก็ น่าจะตาย
มึงไม่ได้อยู่ในเป้าว่ะ
กูเดิน ของจริง
เร็วมาเร็ว เฮ้ยกระตุก ไหนปะเขาเข้าหลังเนี่ย
กูเม็ดเลยเพื่อน
ไม่ไหววะ เฮ้ยสวยมีคนตี้ ต้องงี้ดิวะเพื่อน ตี้มาให้หมด ตี้มา ห้ามแตกนะเพื่อน นั่นไงเพื่อนกู เพื่อนกูกระเด็นเลย
น่าหีของไวหายไวนะ ของหายไวมาก
แล้ว ผมก็ไม่อยากหนีหรอกครับผมก็อยากวัดสุดนะ แต่แบบ มันไม่ไหวจริงๆอะ
ครับ
มีครับมีครับว่ากี่เซตครับ
เอา
ครับ
มันเซตเท่าไหร่ครับ
15ครับ
สองเซตเท่าไหร่ครับ
นั่นไง
วันนี้อ่ะ
นี่มันใหม่อ่ะ ตกไป
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
เออเพื่อนรีบๆมาเลย อยากบวกเขาเนี่ย
เพื่อนกำลังขึ้นชั้นสาม
ผมก็ได้แค่จูอ่ะ
รีบ
เออช่วยหน่อยเว้ย นิดนึงก็ยังดี
เราจริงครับพี่เราจริง
สวย
พิมพ์เลขธนาคารเลยครับ
อยู่ไหนวะ
เอาดีเซเอ็มมาเว้ย
เพื่อนใหม่อีกคนอยู่ไหนวะ
โอนอะไรนะครับ
ธนาคารครับ
สวยครับซื้อของกันให้ทั่วหน้า
ครับ
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
มึงเย็นแม่กูโดดแล้วนะ มันมืดเพื่อน
หลัง
ชื่ออะไรครับ ฮัลโหล
โดดหนีเลย
โอละครับ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ไปเพื่อน
อร่อยจนบรรยายไม่ถูกเลย
โอ้ตกเลย ทำไมกูพูดไม่ค่อยชัดเลยวะเนี่ยตอนเนี้ยเป็นอะไรวะเนี่ย
ขึ้น
ต้องจูก่อน นี่ไงหัวทุกเม็ด หัวทุกเม็ดอะ
กูตายเลยแม่งจะตายอยู่แล้ว
ไม่ยังไงแล้วไม่รู้ แต่เพื่อนโดไปแล้ว เฮ้ย
กูตายนะเพื่อนรัก เพื่อนกูตายตามกูเลย
มึงลองไปคืนนั้นน่ะ คืนนั้นน่ะมึงเอาไปเลย
โอเคสวย
เอ้ยไม่เยอะจัดไอ้เหี้ย
ปืนนั้นเอาไปเลย ก็ถือว่าได้ครบเซตแล้วกัน
ไอ้ไม่ไหวนะเพื่อนนะ
อะไรแล้วกูใส่ตัวหัว2
เอาเรื่อง
เอสเอง
ตึ๊ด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 
ถ้าวัดเดียวกับกระดูกกูไหวอยู่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แหม
หลังอะดิ
ของพ่อมึงเต็ม
ครับ
300แม่งก็มีคุณภาพ
ครับ
มึงหาตีเพิ่มดิ
คิดได้เที่ยวตอนไหนเนี่ยที่กูมีอยู่2-3 ตัวเนี่ย ตัวนึงมันใส่300
ตาย ตาย
มันไปไหนวะไอเฟรมไอ้เหี้ยมันไม่รวบเอสวะ
ตายตาย
เอ็ดเหี้ยมันเก็บเพิ่ม
มาดิ
มันไม่เพื่อน
ไหนเพื่อน ตายแต่กูไม่ได้ยิง
เฮ้ยโอ้โหเก็บซ้ำเลยมึง เก็บซ้ำเลยนะ
มันเยอะเกินเพื่อนรักไม่ไหวหรอกเหี้ยอะไรวะมันตายได้ไงวะ
เฮ้ย โอ้แม่งเอ้ย
กูยังตายกูยังตาย
ผิดจังหวะไปหน่อยโอเคก็ปิดคลิปเลยแล้วกันเนาะทุกคนก็ไม่ได้ปิดคลิปตอนหลังนะเพราะว่ามันโดน
เออ
2S ยิง 3S ตาย โคตรเสียเซลล์อะก็ประมาณนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับว่าจะมีคลิปอะไรต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย